อ่าสวัสดีครับกลับมาพบกับ LENG's LIFE channel ตามติดชีวิตเล้งนะครับพอดีมีโอกาสได้เดินทาง นะกลับมาทำธุระที่บ้านนะครับ อ่าก็จะดูว่าที่บ้านเป็นยังไงกันบ้างนะครับ มาดูครับนี่ทางเดินเข้าไปในบ้านของเราโอ้โหอ้าวมีใครเดินมาวะเนี่ย อ๋อคุณแม่ผมเอง นี่ แล้วก็พบกับ หมาที่มันหลงมาไอ้บุญมี นี่ เดินเข้าไปดู ต้นมะปราง โอ้โหมันรกงี้แหละครับเนี่ย ต้นมะปรางนะครับ นี่ ต้นไม้นา ต้นมะละกออ้าวคุณแม่เก็บผัก แล้วก็นี่ต้นขนุน
นี่ดูต้นอันนี้นี่
ต้นอะไรต้นผงชูรส นี่ลิ้นจี่ ปลูกไว้สิบกว่าปีแล้วได้แค่นี้
นี่นี่ต้นนี้อีกอันเนี้ย
อะไร
เชอรี่
เออเชอรี่ดูลูกมันเนี่ย ไหนลูกมันหาลูกไม่เจอนี่นี่ลูก
โอ้นี่มันร่วงจนนอน
นี่ลูกเชอรี่ครับนี่
เพิ่งออกไป
นี่ลูกเชอรี่
นี่ไม่นากะเพรา
ดูมะนาวมีลูกไหม
มะนาวลูกปีนี้เป็นร้อยลูก เพิ่งร่วงอ่ะร่วงไม่ได้เก็บเห็นไหม น้ำมันเยอะ
นี่ นี่
นี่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 ดอก
โอ้โหเพื่ออะไรครับเนี่ยดอกเข็มใครก็เห็น
ไม่เป็นไรนี่เห็นไหม
นี่แก้วมังกรแล้วก็มี
แก้วมังกรเสียดาย
แล้วก็ต้นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย แหล่งรวบรวมพันนก ต้นว่าก็มีนี่เอามาจากท่าสองยางเนี่ยต้นว่า
ต้นว่าเนี่ยนะ
อืมมะม่วงคุณสมบูรณ์จะเอาตอนนั้นน่ะโน่นทางในลำไยผมมีกับทุกต้นน่ะ แล้วเดินเข้าไปตรงนี้นี่โรงจอดรถกับหน้าบ้าน นี่ หมา น้องย่นย่น ย่น ไม่สนใจชีวิตเลย ไม่สนใจลูกพี่เหรอครับย่น อืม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  มันชอบมันชอบเอาตัวมาเอาหน้ามาถูนี่ดูดูเอาหน้ามาถูไอ้ย่นไอ้ย่น นะเดินไปดูนี่ บ้านเรามีหลายหลัง เนี่ยต้นพยุงก็เอามาจากท่าสองยางเหมือนกัน หน้าบ้านอยู่หูโคตรรกอะไรมันก็ไม่รู้ ดู ต้นไม้ของใครโพชัย โอ้ต้นไม้โพชัยครับนี่ครับผม นี่เดินเข้าไปตรงนี้ โอ้โหเพียบเลย อันนี้ก็ปลูกพวกผักพวกอะไรไว้กินเนี่ย มีบอน มีเผือก นี่มีถั่ว พริกก็มีเอามีทุกอย่างอะ อะไรเนี่ย อ๋อนี่เหรอตะลิงปิงเนี่ยเหรอ นี่ดูลูกตะลิงปิงใครไม่เคยเห็นมันไม่มันไม่เคย นี่ตะลิงปิงอยู่นี่ โอ้โห
ดูดูนี่กำลังออกดอกเลย
เห็นแล้วถั่วใครก็เคยเห็นถั่ว
นู่นล่ะเสาวรสอ่ะ
ไหนอะ
เสาวรสอ้อมไปนู่นกำลังออกดอก
มีสับปะรดอีกโอ้โหบ้านนี้มัน มีงูด้วยแล้วมั้งเนี่ย
นี่ไงเสาวรส
โอ้นี่ไงดอกเสาวรสนี่นะครับ
เออ
นี่ ดอกเสาวรส ก็เดินเข้าไป
อันนี้ต้นอะไรเนี่ยนี่นี่ต้นอะไรละกระยุง
พยุงบอกคนแล้ว
เหรอเนี่ยเสาวรส
โอ้ต้นไม้เพียบ แล้วพบทำไมอ่างไปลอยน้ำเหมือนกันล่ะนะ
พุ่งลงไปไงโอ้โห
หูน้ำนี่หู นี่บ่อน้ำ เดี๋ยวให้ดูปลานะปลาให้อาหารปลา
ดูน้อยนาลูกใหญ่
ออกลูกก็เหรอ
โอ้โหออกลูกแล้วงามมากเลย อันนี้ลูกเล็กเนี่ยแต่
อันนี้น้อยหนายักษ์
เออแต่ตอนนี้ลูกเล็ก
เออหนายักษ์ไม่ออก
ออก
ก็ออกแต่มันลูกเล็กอยู่ไง คือช่วงนี้ ฝนมันเพิ่งลงแล้วก็หญ้ามันก็รกเนี่ย
แรงไม่แรงงอกหักเนี่ย
อืม
งอกตั้งสามเม็ดเลย
นี่แล้วก็มี อันนี้ต้นลำไย ยังไม่ได้กินยังไม่ออก นี่ครับ ตอนแรกจะพาไปตกปลา ปรากฏว่าเมื่อวานไปดู ปลาไม่มีเลย ปลาตัวยังไม่มี มีแต่น้ำ อันนี้ต้น มะเฟือง อืมเนี่ยครับก็มีประมาณเนี้ยบ้านผม นี่ อะไรเนี่ยมะเขือ ผักหวานก็มีนะ นี่ผักหวาน มียุงด้วยยุงเต็มเลย ผักหวาน เนี่ยพอฝนตกก็ขึ้น เดินไปเรื่อยอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารปลากัน เนี่ยเป็นไงปลาบ่อผม ใหญ่พอไหมครับ นี่ครับดูทางนู้นครับ นี่ครับ อ๋อลืม แล้วก็ยังมีนี่ครับนี่ครับนี่อะไรนะ watercress
เนี่ย watercress ไม้น้ำ
ใบบัวบกแก้ช้ำใน ต้นอะไรไม่รู้รกเพียบเลย อ่าหลังจากดู ต้นไม้แล้วก็อันนี้ก็เป็นเวรรอบๆนะครับนี่ รอบบ้านใช้บ้านเพื่อนบ้านนะครับ รอบบ้าน มีโรงรั้วทำที่ล้างจานไว้ด้วยนะครับ อ่าแค่นี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะไปรับประทานข้าว พอดีนะครับเราก็เปลี่ยนแผนนิดหน่อยตอนแรกจะไป กินข้าวนะครับแต่ว่าต้องไปธุระในตลาดนะครับเอาของไปให้คุณป้าผมก่อน เอากับความกับข้าวช่วยเขาเปิดร้านก่อนนะครับเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศในตลาดให้ดูนะครับ
อ่าตอนนี้เราก็ออกเดินทาง นำกับข้าว ให้คุณป้าผมกำลังเดินทางเข้าตลาดโอ้ยเออวันนี้มาเจอนะครับวันอังคารมีตลาดนัด นี่ อ่าลืมบอกไป ไม่ต้องดราม่านะตอนนี้บ้านผมเป็นสีเขียวแล้ว นะครับในข้างทางในตลาดนัด สีเขียวแล้วก็ใช้ชีวิตปกติแต่ก็ต้องใส่แมสใส่อะไร เจอน้อยนะครับไม่กี่คน
อ้าวตอนนี้มาถึงตลาดแล้วครับผม เดี๋ยวเราเดินเข้าไปตรงนี้เลย ไปแวะทักใครทั้งนั้นนะสวัสดีครับผม ยังเดี๋ยวก็กลับมาธุระ เดี๋ยวไปกลับไปฉีดวัคซีนก่อน อ้าวถามแม่มั้งเหรอ เฮ้ยโอ้โหถึงนี่ตอนนี้เขา ปรับปรุงแล้วมีพื้นที่ตลาด นี่ นี่ นี่นี่ นี่ครับอ่าเขาปรับปรุงเป็นสถานที่ท่องเที่ยว นะครับ พัฒนานะครับ นี่เห็นไหมครับ อันนี้ก็สภาพตอนนี้ นี่อ่าบางมูลนากเมืองน่าอยู่ นะครับนี่นะครับเมืองน่าอยู่ ตอนนี้เมื่อก่อนมันเป็นสะพานเดินไปได้เลยนะตอนตอนนี้น้ำนะครับดูน้ำโอ้โหอันนี้อะไรเนี่ยอ๋อสะพานรักชุมชนนะครับ อ่าสะพานรักชุมชน นี่ เขาทำเห็นไหมครับ อ่านู่นสะพานข้ามแม่น้ำน่านตอนนี้ดูสภาพน้ำนะครับเออล้นเต็มตลิ่งหมดแล้ว นี่ มองทำไมผมเด็กๆผมก็เล่นตรงนี้ศาลเจ้าพ่อแถวๆเนี้ยวิ่งเล่นกับการกับเพื่อน นะครับเดี๋ยวพาไปดูศาลเจ้าพ่อนะครับเดิมนี่ ทำเป็นย้อนยุคปรับปรุงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหมดแล้ว เห็นไหมครับเห็นไหมครับ นี่ นี่ พาไปดูบ้านเพื่อนผมปรับปรุงแล้ว พอดีเขาไม่ได้กลับมาเป็นสิบยี่สิบปีแล้ว คนก็มาเที่ยว นี่อันนี้ศาลเจ้าพ่อแก้วนะครับศาลเก่า มีพญานาคด้วย นี่ตัวนาคนะครับนี่ตัวนาค แม่อยากไปตั้งที่โรงเรียนเหลือเกิน นี่ครับนะครับขออนุญาตเจ้าพ่อเข้าไปหน่อย นี่เมื่อก่อนเด็กๆผมไปมาเล่นตรงนี้แหละ นะ มีรูปเก่าๆบรรยากาศเก่าๆนะครับนี่สมัยก่อนนะครับแห่เจ้าพ่อ อ่านี่รู้จักกันไหมเนี่ยใบเซยมซีนะครับที่เขาเขย่าเสี่ยงโชค ทำนายดวงชะตา นะครับบรรยากาศเก่าๆนี่ก็ศาลเจ้าศาลเก่านะครับศาลใหม่ย้ายไปอยู่เส้นนอกแล้ว ตลาดเย็น นะครับเมื่อก่อนเจ้าพ่ออยู่ตรงนี้ครับ คือเจ้าพ่อแก้วเนี่ยเป็นที่เคารพนับถือของคนชุมชนในบางมูลนากนะครับ อันนี้ก็สมาชิกกรรมการ แต่ละปีนะครับ ตอนผมมี โอกาสเนี่ยผมได้ทำมาอยู่สองสมัยนะครับช่วยที่บ้านทำนะครับ นี่ปีนี้เนี่ยอาม่าผมกับเจ๊เจี๊ยห้าเก้า ตอนนี้ศาลเจ้าพ่อเป็นอย่างนี้แล้ว ถูกปรับปรุง นะครับเมื่อก่อนสะพานตรงนี้มันเดิน เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยครับเราสามารถ เดินไปขึ้นตรงนู้นได้เลยแต่ตอนนี้น้ำมันท่วมหมดแล้ว เดินไม่ได้นะครับ อ่าอย่างนี้มีการชุมชนเข้ามาปรับปรุงเทศบาลเทศบาลมูลนิธิเขามาทำให้ เนี่ยเขาเอาศิลปินมาวาดรูปเลยนะให้ดู พอดีร้านตรงนี้ยังไม่เปิด นี่เห็นไหมครับเขาจะมีข้อมูลของเขานะครับ ตรงนี้ เมื่อก่อนตรงนี้เป็นร้านขายผ้าเนาะเขารื้อไปแล้ว ก็เสร็จผมผมก็มาปลูกเขาก็มาปลูกต้นไม้กัน ต้นไม้ ดูตู้ไปรษณีย์สมัยก่อนใครไม่เคยเห็น นี่สมัยก่อนนี่ส่งจดหมายส่งตู้อย่างนี้นะครับ ไม่ต้องไปไปรษณีย์แล้วเราส่งตู้แล้วเขาก็มาเก็บ
เนี่ยต้นไม้ตาย
ขายแล้ว นี่อันนี้บ้านเพื่อนผมเอง เมื่อก่อนเล่นมาเล่นกันประจำ ตอนนี้ไม่อยู่แล้วไม่เจอกันเป็นยี่สิบสามสิบปีแล้วมั้งไอ้ป๊อกอ่ะ นี่ตอนนี้เห็นไหมครับนี่ลูกนะ เมื่อก่อนก็มาเล่นบ้านหลังนี้แหละ แหล่งมั่วสุมของเด็กๆอืมเขาทำดีเนาะเขาก็เขาเก็บของเก่าๆไว้หมดเลยเนี่ยเขาไม่เอาทิ้งเลยเนาะ เออข้างบนเขาก็ทำเนาะใช่ไหมแม่ ข้างบนเขาก็ทำนี่ศาลเขายังเก็บเลยศาลเจ้าที่นะครับถ้าคนจีนเรียกติดจูเอียะ นี่ดูรูปสมัยก่อนๆนี่สมัย นี่
ดูตู้เก่าสิ
เดี๋ยวขึ้นไปชั้นบนก่อน นี่แม้กระทั่ง ดูเป๊ปซี่ โอ้โหยังเก็บไว้เลย ดูปิงตรงปิงโตนี่ของเก่าหมดเลยนี่พัดนี่
มันเก่าไง มันเก่ามากจนจะพังเนี่ย
หมวก
ดูเก้าอี้หวาย
นี่รูปใครรูปไอ้ป๊อกเนี่ยดูไอ้ป๊อกเพื่อนผม
เนี่ยเก้าอี้หวาย
นี่เก้าอี้นี่
นี่ตู้นี่
โอ้เขายังเก็บไว้อยู่เลย
นี่ตู้นี่
นี่นี่เจ้าของบ้านนี่ โอ้ยป๊อป
โกง
โกงป๊อปเหรอ
นี่นี่อากงอาม่าพ่อแม่มา
ดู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 ตู้กับข้าวโอ้โห เก็บไว้อย่างดี นี่แล้วที่ว่างเขามาปลูกเป็นสวน นี่เต็มเลยนี่ ออกมาตรงนี้เหมือนเดิมนะครับเนี่ยปกติมันเดินเชื่อมกันได้ นี่ด้านนอกเป็นอย่างนี้ เมื่อก่อนตรงนี้เป็นที่ซักผ้าผมจำได้ นี่นะครับ โอ้เขามาทำเยอะเลยเนี่ย
เลี้ยงมาดูวิทยุสมัยก่อนที่
เดี๋ยวก่อนสิ นี่ ร้านนี่ไง ร้านเจ๊เกียะ สมศรี กี่ปีแล้วเนี่ยห้าสิบกว่าปี ร้านป้าผมเอง
มานี่มานี่
ไหนอะคุณแม่เอาคุณแม่อธิบายสิอะ
เอ้ยครับอธิบายเองดูวิทยุทางนี้สมัยก่อน
นี่ไงเอาคุณแม่ก็พูดสิเนี่ย ผมจะได้นี่อะไรฮะเนี้ย
นี่เนี่ยวิทยุธานิน
เอออย่าไปทำเขาเขาขอพัก วิทยุเออวิทยุ
เห็นไหม
อันเก่าเนาะ
ธานินยังไม่เคยเห็นเลยเนี่ย
ธานินไหนดูใคร
นี่ธานินเห็นไหมแล้วเนี่ย
นี่เออแล้วก็มีอะไร
อ่า
นี่พิมพ์ดีด
<laughs>
เฮ้ยโอ้โหสุดยอดเลยเขาเก็บอะ โทรศัพท์ อืม ไฟฉาย ดูไฟฉาย หนังสือก็เก่ากึกแล้วดู นี่บรรยากาศสมัยก่อนนะครับนี่ร้านนี้นะครับ ชุดชงชุดชานี่ของเก่าหมดนะ เนี่ยจากบ้านเนี่ยเนี่ยรุ่นเก่าเลยเนี่ยเนี่ย แสงมันเข้ามา
นี่นะนี่ไทย
เอาแล้วคุกเกียร์
ไทยร้านชาย
นี่ชื่อร้านข้าวนาย ไปเกียร์ล่ะ
ยังไม่รู้เอาไว้นี่แต่เขารู้เลย
เขารู้แล้วใช่ไหม
เออ
เราเดินออกทางนี้เลย
นี่ดิไปดูบ้านคุณชูบ้านโกแอะ
โคแอลก็ทำเหรอ
โอ้โหสวยป่ะ
โอ้ตอนนี้เขาทำเยอะมากเลยเนาะ นี่เห็นไหมครับนี่เขามาเอาเพ้นท์เอาศิลปินมาวาดรูปให้ตามผนังบ้านที่ไม่ได้เปิดแล้ว
นี่นี่ดูยัง
ดูแล้ว
ไม่ใช่ถ่ายยัง
ถ่ายหมดแล้ว มาแอลก็ทำใหม่เหรอโอ้โหเออ
ข้างในสวยนี่เสริมศีลนี่ยังทำไม่เสร็จ
อืมเนี่ยโอ้โหเนี่ยเขาทำบ้านครูแอลใหม่ นะเจ้าของบ้านไม่ได้อยู่แล้ว นะครับโอ้มาทำซะดีเลย ปรับปรุงใหม่หมด
ดูดู
นี่ตรงนี้เราก็เดินออกไปได้แต่ตอนนี้น้ำมันเต็มเลยนะครับ
ข้างหลังเป็นที่นั่ง
อ่ะ พอ
บ้านนี้บ้านนี้ก็ทำ
ยังไม่เสร็จ
บ้านสมชายก็ทำ
กำลังทำอยู่ไงยังไม่เสร็จเลย มันต้องมีคนมาช่วยถ่ายถึงจะ
ผมเตรียมค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลยครับ
<laughs> ไปไหนกันมา
กำลังจะไปกินข้าว นี่เห็นไหมครับนี่เขามาวางตรงนี้นี่ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับเมื่อก่อนตรงนี้มันเป็นแหล่งค้าขายเนาะถนนไม่มีเนาะเขาต้องขึ้นเรือมาลงตรงนี้นะครับ
ตรงนี้ท่าเรือ
แต่ตอนนี้ไม่มีละ เพราะถนนมันตัดผ่านมาหมดละ
เต็มมาหมดแล้ว
อ่าเดี๋ยวเรา ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว
หน้าบ้านนู้นก็มีอ่ะ
เราไปหาอะไรกินก่อน
ไม่ไม่ไม่
อ๋อตอนนี้เราก็มาถึงแล้วครับ ก๋วยเตี๋ยว เนื้อนะครับเมื่อก่อนชื่อร้านป้ารวย อร่อยมากบอกเลยครับ ผมจะกินร้านนี้นะครับตอนนี้เปลี่ยนเป็นชื่อก๋วยเตี๋ยว ฟาริดาแล้วเขาก็ให้สูตร ครับเดี๋ยวลองดูว่าเมนูเป็นยังไงนะครับ ครับ
เอาอะไรคะ
คุณแม่เอาอะไรสั่ง
มีขาว
มีขาวค่ะ
เปื่อย
เปื่อยค่ะพิเศษธรรมดาจ้ะ
ธรรมดา
นี่ กลับบ้านผมต้องมากินร้านนี้ทุกครั้งอ่ะ โหน้ำขึ้นเต็มเลยเนาะ
ขึ้นเต็มเลยค่ะพี่
ดูที่น้ำเต็มเลย เนี่ย ครับ
มันเหมือนน้ำมันยันกันอ่ะมันก็ไหลไปเรื่อยๆเหมือนน้ำมันยันกัน
อ่าบรรยากาศร้านนะครับร่มรื่น กินเดี๋ยวเรารอก๋วยเตี๋ยวมาแล้วเราก็จะกิน อ่าตอนนี้เมนูผมมาแล้วผมสั่งอะไรนะ เส้นเล็ก แม่สั่งอะไร ผมแม่นะ
มีขาว
ของผมเส้นเล็ก ไร้ผัก
อะไรผัก
สุดยอดโดยเฉพาะน้ำซุปผมบอกเลยเจ้านี้ตั้งแต่กินมาน้ำซุปอร่อยที่สุด
ชื่นใจจ้ะพี่เดี๋ยวไม่คิดตังค์เลย
อ้าวจริงๆนะเพราะว่าอะไรรู้ไหม มันไม่มีที่ไหนทำอย่างนี้ไง
อ๋อขอบคุณค่ะ
กินตั้งแต่รุ่นปลารวยอ่ะ
จ้ะ
เมื่อก่อนขอน้ำแกเยอะๆนะแกบอกไม่ให้น้ำเยอะนะเพราะว่าน้ำมันแพง
อ๋อได้นี่มาเออเยอะแยะ
เนี่ยเดี๋ยว อาจจะขอตัวกินก่อนครับดูหน้าตาดูเนื้อดูเนื้อโอ้โหดูเนื้อนี่ครับโอ้โห นี่มีเครื่องในมีลูกชิ้น นี่สุดยอดนะครับนี่เดี๋ยวอีกชามนึงกินสองชามไปแล้ว อ้าวแค่นี้ ดูผมสั่งจานที่สองผมดูตับ นี่ตับ นี่ เนื้อเปื่อยดู ชิ้นขนาดนี้ เนื้อสดนี่ ไม่ต้องพูด เอาแค่นี้พูดแล้วหิว ที่บ้านผมนี่ร้านไหนก็ได้อร่อยทุกร้าน อ่าตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้าน แล้วนะครับนะครับ เรียบร้อยภารกิจวันนี้ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ